ก่อนที่จะเริ่มรับชมคลิปวิดีโอ อย่าลืมกดติดตามและเปิดการแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ
25 กันยายน 2025
โอ้ รีเซ็ตเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่เดี๋ยวดูข้อมูลก่อนนะ ว่า นี่ไหมนะ โอ้ข้อมูลอยู่ครบอยู่นี่หว่าฮ่า เห็นว่าไปตั้งค่าดีกว่าจะได้ลง driver ด้วยดีกว่า เฮ้ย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 ตัดได้ไงอ่ะ เฮ้ย ขนาดนะ เสียบชาร์จอยู่ เฮ้ย ปลั๊กก็ยังเสียบปลั๊กก็อยู่ครบไปเลยอะไรเนี่ย เดี๋ยวเปิดก่อน เฮ้ย ไม่ติดจริงด้วย โอ้ เรียบร้อยแล้ว1 วันผ่านไปเก็บคอมโน้ตบุ๊กเนื่องจากสายชาร์จอื่นเข้ากัดกับตัวคอมไม่ได้ ใช้ไม่ได้แล้วจบเลยสายชาร์จอื่นก็ใช้ไม่ได้1 เดือนผ่านไป โอ้ ดีที่ยังมีคอมอีกเครื่องนึงก็คือคอมตั้งโต๊ะนั่นเองนะเนี่ยเนาะ ใช้งานถือว่าได้อยู่นะเนี่ย แต่ก็ไม่มากนะ หืมอะไรอ่ะ หืม โอ้ นี่มันมีของนี่หว่า ของเราเนี่ยเนาะ โอเค ได้สายชาร์จมาแล้ว โอ้ย จะได้คืนชีพคอมโน้ตบุ๊กเครื่องนั้นสักทีนะเนี่ย สวัสดีครับวันนี้ผมอ้นนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาฟื้นชีพคอมโน้ตบุ๊กนะครับที่ไม่ได้ใช้งานมาเดือนหนึ่งแล้วนะครับ ย้ำ1 เดือนแล้วนะครับที่ไม่ได้ใช้งานเนื่องจากว่า คอมเดี๋ยวรู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวอธิบายที่หลังนะครับเดี๋ยววันนี้ผมก็เริ่มมารับชมกันเลยนะครับ โอเคนะครับก็วันนี้นะครับผมก็ เรามาอธิบายก่อนที่จะมา รีวิวฟื้นฟูคอมนะครับ สืบเนื่องจากว่าตั้งแต่วันที่ 25 กันยายนนะครับตอนที่ผมน่ะหลังรีเซ็ตคอมโน้ตบุ๊กเครื่องนั้นนะครับแล้วทีนี้นะครับก็ อยู่ดีๆคอมดับเองเลยนะครับยังไม่ได้ลง driver ยังไม่ได้อะไรเลยนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับแบตเสื่อมไปตั้งนานแล้วครับประมาณ 4-5 ปีนี่แหละครับแบตเสื่อมนะครับ ก็จะใช้ชาร์จตลอดเล่นตลอดเวลานะครับดังนั้นพอไปตามการไปนะครับก็คือเพราะสายชาร์จอันเดิมเนี่ยเสียนะครับ ก็เลยและอีกอย่างก็สายขาดด้วยนะครับตามที่สังเกตนี้เลยนะครับ ก็จากนั้นนะครับ ทำให้คอมเนี่ยก็ดับแล้วก็ไม่สามารถเปิดใช้งานได้ทุกประการเลยนะครับจนตลอดผ่านไป1 เดือนแล้วนะครับ จากนั้นนะครับก็ตอนนี้ผมก็ได้ซื้อสายชาร์จอันใหม่แล้วนะครับนี่ครับ นี่ ใหม่แล้วนะครับโอเคนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมก็ เรามาฟื้นคืนชีพคอมกันก่อนเลยนะครับเดี๋ยวก่อนแรกนะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวสายชาร์จด้วยนะครับสายชาร์จโน้ตบุ๊กด้วยนะครับโอเค เริ่มทำกันเลยครับ โอเคนะครับก็ตอนนี้นะครับ ผมก็เอาของที่สั่งมาเนี่ยเดี๋ยวมาแกะกันเลยนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็น ซื้อมาจาก TikTok นะครับอันนี้จะเป็นของสายชาร์จโน้ตบุ๊ก นะครับจะเป็นรุ่น HP นะครับ ที่ผมใช้งานประจำนะครับอยู่แล้วนะครับตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็ เรามาแกะกันเลยนะครับ โอเคนะครับนี่ครับก็ ออกมา นี่นะครับก็จะเป็นกล่องความจุแบบนี้เลยนะครับอันนี้จะเป็นสายชาร์จ HP นะครับ เดี๋ยวผมมาแกะกันเลยนะครับ อันนี้จะเป็น 19 โวลต์ 2.31A 45 วัตต์ 4.5 3.0 เมตรอันนี้คือหัวชาร์จนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยว แกะกันเลยนะครับ ว้าว จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ อันนี้มีแถมมาให้นะครับ
นี่นะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับโอเค นี่เจอแล้วครับนี่คือสายชาร์จอะแดปเตอร์อันใหม่นะครับ อันนี้กล่องอันนี้ผมจะเก็บไว้นะครับ เดี๋ยวแกะอันนี้กันก่อนเลยนะครับ นี่นะครับก็ผมซื้ออันมาแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับหัวก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้เขาแถมมาให้นะครับ อันนี้นะครับตัวนี้จะเป็นวัสดุพลาสติกนะครับจะเป็นอะแดปเตอร์นะครับ สิ่งที่ผมซื้ออันใหม่มาเนี่ยอันเก่านะครับพังไปแล้วนะครับเดี๋ยว ให้อย่างนั้นนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมก็ เดี๋ยวจะทดลองใช้กันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาฟื้นฟูคอมโน้ตบุ๊กกันเลยนะครับ แต่ก่อนทำอันนี้เดี๋ยวแกะอันนี้ก่อนนะครับ
นี่เป็นแบบนี้เลยครับ
โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะเอาคอมโน้ตบุ๊กเครื่องนั้นนะครับ มาอันนี้กันเลยนะครับ นี่นะครับอันนี้จะเป็นสายชาร์จเดิมนะครับ เสียไปแล้วนะครับสังเกตที่จุดดีๆนะครับ นี่เลยขาดนะครับ มองไม่โฟกัสเนี่ยอันนี้ขาดนะครับ สังเกตดีๆเลย นี่นะครับก็จะเตรียมคอมโน้ตบุ๊กนะครับที่ผมใช้งานเครื่องนี้นะครับประจำนะครับ อันนี้นะครับคอมเครื่องนี้จะเป็นยี่ห้อ HP นะครับ Laptop 15 db 00 0xxx นะครับ ดีครับก็เครื่องที่ใช้มาตั้งแต่ปี 2024 นะครับจนถึงปี 2025 นะครับปีนี้แหละครับก็โดยรวมเนี่ยถือว่า 1 ปีแล้วนะครับที่ใช้งานมานะครับ แต่ว่าอันนี้นะครับผมเอาหน้าจอกับคีย์บอร์ดออกก่อนนะครับเนื่องจากว่าผมจะถ่ายทำตรงนี้นะครับเพื่อทดสอบ นะครับว่าจะฟื้นชีพกลับมาใช้งานได้ไหมนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมก็ เริ่มมาทดสอบกันเลยนะครับนี่นะครับก็ผมก็จะต่อนี้ก่อนนะครับ อันนี้เขาแถมมานะครับเอาอันใหม่มานะครับ โอเคนะครับเสียบเลย ได้ละโอเคนะครับ นี่ครับตอนนี้ผมก็ได้ฟื้นฟูคอม เครื่องนี้นะครับ กลับมาใช้งานได้นะครับ โอเคนะครับเสียบตรงนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะเสียบปลั๊กก่อนเลยนะครับ จากนั้นนะครับก็ เสียบปลั๊กไว้เลยนะครับ ติดแล้วขึ้นไฟโชว์แล้วครับ อู้นี่ไงครับ ก็จะมีไฟแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับผมก็ได้เปิดหน้าจอเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่า อันนี้นะครับเดี๋ยวผมต้องรอก่อนนะครับประมาณสัก10 นาทีก่อนนะครับเดี๋ยวผมมา เปิดกันเลยนะครับ หลังจากเกิน10 นาทีไปแล้ว ความจริงต้องรอประมาณสัก30 นาทีหรือ1 ชั่วโมง หลังจาก1 ชั่วโมง28 นาที โอเคนะครับก็หลังจากนั้นนะครับช้าไป1 ชั่วโมง28 นาทีแล้วนะครับจากนั้นนะครับก็ได้ขึ้นปรากฏสีขาวมาแล้วนะครับก็ เดี๋ยวทีนี้นะครับเนื่องจากว่าคอมเครื่องนี้แบตเสื่อมไป 4-5 ปีแล้วนะครับ ก็ต้องเสียบชาร์จทิ้งไว้ตลอดนะครับโอเคนะครับก็ เดี๋ยวเรามาเปิดคอมกันเลยนะครับว่าจะเปิดใช้งานได้ไหมนะครับ โอเค มาเริ่มฟื้นกับคอมเครื่องนี้แล้วนะครับ3 2 1ว้าวกลับมาใช้งานได้แล้ว เย้ โอเคนะครับ หลังจากนั้นก็ใช้งานได้ตามปกติแล้วนะครับ นี่ไง เขาขึ้นบูตว่า น่าจะอัปเดตระบบหรือเปล่านะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าคอมดับเองไปแล้วเนี่ยระบบทุกอย่างเนี่ยอาจจะหยุดทำงานด้วยนะครับ พอหลังจากนั้นเปิดเครื่องเนี่ย ก็จะ อาจจะบูตช้านะครับอันนี้บูตค่า Windows นะครับ เดี๋ยวผมขอเปิดแสงก่อนนะครับ อ้าวเปิดไม่ได้ เดี๋ยวต้องรอให้เข้าก่อนนะครับ โอเคนะครับหลังจากนั้น ก็คอมเครื่องนี้ ได้กลับมาใช้งานได้ตามปกติแล้วนะครับสรุปก็คือนะครับ เป็นที่สายชาร์จจริงนะครับไม่ใช่เป็นที่ ชาร์จเสียหรือไม่เป็นที่คอมนะครับ เป็นที่สายชาร์จนั่นเองนะครับเนื่องจากว่าสายชาร์จอันเก่านะครับ นานพอสมควรแล้วนะครับน่าจะประมาณ7 ปีแล้วนะครับ ที่สายชาร์จอันนั้นเก่าเพราะกับคอมเครื่องนี้ด้วยนะครับซึ่งว่าคอมเครื่องนี้ก็ 7 ปีแล้วเหมือนกันนะครับคือว่าเสียตามกาลเวลานะครับอย่างแบตเสื่อมเนี่ย ขึ้นอยู่กับกาลเวลาใช้งานนะครับถ้าเกิดว่าถ้าใช้งานน้อยเนี่ยแบตก็อาจจะไม่เสื่อมนะครับแต่ถ้าใช้เยอะบ่อยมากชาร์จเล่นไปมากเนี่ย แบตก็จะหมดไวหรือกลายจะเป็นแบตเสื่อมนั่นเองนะครับและพอหลังมาเนี่ย ใส่ชาร์จ ทิ้งแล้วก็เล่นบ่อยนะครับ จากนั้นก็ นานๆสายชาร์จก็พังแล้วนะครับ สรุปก็คือเป็นที่สายชาร์จจริงด้วยนะครับ ทีนี้ก็คอมเครื่องนี้สามารถใช้งานได้ตามปกติแล้วนะครับ นี่แหละครับ หน้านี้เลยนะครับสภาพที่ผมรีเซ็ตเครื่องไว้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ประมาณเดือนที่แล้วแล้วนะครับ จากนั้นคอมก็อาจจะใช้งานได้ตามปกตินะครับ แต่อาจจะช้านิดนึงนะครับ ขึ้นอยู่กับสเปคนะครับ ใช้งานตามปกตินะครับ อันนี้ผมก็รีเซ็ตไปเดือนที่แล้วแล้วนะครับเนื่องจากว่าผมก็กำลังจะถ่ายทำคลิปตอนเดือนที่แล้วนะครับก็คือผมกำลังจะถ่ายคลิป รีเซ็ตคอม Windows 10 อยู่นะครับ สรุปก็คือทำไม่ได้เลยเพราะเนื่องจากคอม ดับเองก็คือสายชาร์จพังนั่นเองนะครับ โอเคนะครับก็ ใช้งานได้ตามปกติแล้วนะครับ ไม่มีอะไรแล้วก็ โดยรวมเนี่ยถือว่า ฟื้นคอมอย่างสมบูรณ์แล้วนะครับโอเคนะครับก็ หลังจากนี้นะครับ เวลาผมจะใช้งานผมจะใช้งานถนอมเลยทีนี้ผมก็จะไม่ใช้งานเยอะมากๆนะครับ จะเอาไว้ใช้ในยามจำเป็นนี่แหละครับ โอเคนะครับก็ จบได้เพียงแค่นี้นะครับ ไหนๆซะ กลับมาใช้งานได้แล้วนะครับแม้แต่เสียบชาร์จอยู่นะครับ โอเคนะครับก็จบคลิปนี้แล้วนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับโอเคนะครับก็ คอมเครื่องนี้ฟื้นอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับเนื่องจากว่าผมเนี่ยซื้อสายชาร์จอันใหม่นะครับ ก็ทีนี้ ก็ อันเก่าก็จากไปแล้วเนื่องจากว่าตามกาลเวลาของใช้งานนี้นะครับโอเคนะครับก็เดี๋ยวขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ เจอกันนะครับคลิปต่อไปนะครับ